เรียบร้อยครับผม ชัวร์ๆครับตัวนี้ ชัวร์ๆครับ จังหวะนี้ บ่พลาดครับผม มาแล้วครับ <coughs> หนึ่งแต้มครับผม ทะลุเลยนะครับเนาะ มองบ่เห็นตัวครับนี่ ต้องยิงแบบว่า เอาแบบชัวร์ๆครับ ปลดลูกดอก เรียบร้อยครับผม บ่ใส่บ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับนะแต่ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับ พอได้เป็นลาบครับผมนะ ปลาใน หลังฝนตกใหม่ๆครับ ปึ๊บ ขารุ่นนี้ครับ เข้ามาเรื่อยครับผมตรงนี้ ไปแล้วครับพูนตัวใหญ่น่าจะตัวใหญ่นะ ไปแล้วครับไปแล้ว ไม่ได้ใส่แว่นมาพี่น้อง มองไม่เห็นปลา แต่ว่าปลาน่ะเห็นเฮา ตัวไหนตัวใหญ่โอ้ยบ่ถือครับ สูงขึ้นไปหน่อยนึง โอ้เสียดาย พี่น้อง เสียดายอยู่ครับตัวนี้ ยิ่งสูงพอด ไม่ใช่ว่าได้ใส่แว่นมานะครับพอได้มองเห็นปลานะครับ โอ้ยมาแล้ว แม่เพีย โอ้นั่นตัวหนึ่งครับ จนได้หลืบเลย ไปแล้วครับโอ้ย กำลังจะยิง สายหนังกระติกหลุดมือ เนี่ยมันอยู่ ในมุมหนึ่งกี่เนี่ย โอ้เสียดายแฮง ยางมาลื่นตรงนี้ก่อนครับบนนั้นจะได้ยิงอยู่กี่เนี่ย เนี่ย ปลาในจะบืนขึ้นฟังนี่บ่ครับ ไปเบิ่งก่อนนะ เนี่ย ถอดเกือบยางดีกว่าครับ ย่านเลื่อนดีครับ นี่เสียงมันขึ้นตึกเมื่อกี้ตรงนี้ น่าเป็นปลาในมั้งครับผมว่า มันขึ้นมันลงวะ ลงหรือเปล่า โอ้บักไม้ใหญ่ครับ เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ เรียบร้อยครับผม <coughs> บักไม้ใหญ่ครับ นี่ นี่ ผมเห็นมันขึ้นตรงนี้เมื่อกี้นี่ โอ้โหกลางกระบาลเลยครับ โอ้ย จังครับตัวนี้ ผมเห็นมันยึดมันกระโดดขึ้นทั้งแท่งนี่เนาะ นี่ครับ ดูเลยครับ ตักเข่าหัวเลย นี่ปลดจังไหนล่ะพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่ละ เอาไหนเอาได้ครับแบบนี้ ที่ปลดจังไหนก่อนครับ ตัวใหญ่ เอ๊ะ โอ้ กายิง มันใส่หัวเลยเมื่อกี้นี่ เอ้ยจะจังไดดอก มันแท่งบ่ทะลุพร้อมครับ โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาใหม่ครับเดี๋ยว เอา อันนี้ไปไว้ก่อน ปลาไว้กันนะ โอเคครับผม เดี๋ยว ขับรถ <laughs> เอาปลาไปไว้กันครับ แปลลูกดอกออกความนะครับเนาะ แกบอก โอเคครับ ไปครับผมโอ้นั่น มาอีกแล้วครับตัวหนึ่ง บักใหญ่เลยบักใหญ่เลย ปลาที่ผมครับ อุ้ยไปแล้ว นะครับ ค่อยๆย่างไปครับผม ให้มันจะตื่นครับ รอดีๆรอจังหวะดีๆครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ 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 ไปแล้ว ฝนตกตื่นน้ำไหมนะครับเนาะ โอ้ พันไอ้ต้นดอก ต้นบัวครับ นี่ โอ้ หมานอยู่ครับมื้อนี้ แฮงยังดีอยู่ครับเนาะ ยังบ่ยอมครับ มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับผม ปลาในครับ ใส่สวยๆครับ อึ๊บ โอ้ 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 เป็นแยงพับครับ โอ้ เรียบร้อยครับผม แต้มที่ 3 เรียบร้อยครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ ปลาตื่นน้ำใหม่ครับผมเนาะ นี่ขึ้นมาหากินพวกต้นบัวพวกหยังซี้ล่ะ